อื้อหือ เอ็มมี่แม็กซิมอวดหุ่นหลังคลอดแต่อกสุดสะบึ้มแย่งซีน เป็นแม่ลูกอ่อนอีกครั้งสำหรับคุณแม่ลูก3 เอ็มมี่แม็กซิม ที่เพิ่งคลอดลูกชาย น้องอะตอมไปหมาดๆ ก็กลับมาเฉิดฉายอวดหุ่นหลังคลอดอีกครั้งกับภาพล่าสุด โพสท่าใต้ต้นไม้กับเสื้อรัดรูปทำให้เห็นสัดส่วนชัดเป๊ะสุดๆ พร้อมบอกว่า แฮชแท็กเอ็มมี่แม็กซิมคุณแม่ลูก3คลอดลูกได้ 15 วันหุ่นเก้จะประมาณนี้ตอนท้องหนัก 54 วันนี้เหลือ 45 ให้ลูกกินนมจะลงเร็วมากถึงจะเคยเป็นลูกที่แย่แต่ขอเป็นแม่ที่ดีใครจะมองว่าแรงใช่ค่ะแฮชแท็ก แรงแต่ไม่เลวทำเอาแฟนคลับฮือฮากับหุ่นของเธออย่างมาก แถมต่างหลุดโฟกัสไปที่หน้าอกของเธอ บอกได้เลยว่านะ จุดๆนี้สาวๆหลายคนอิจฉาหุ่นกับความเป๊ะปังของแม่ลูก3อย่างเธอไปเลยจ้า